ท่านประธานที่เคารพครับผมวิสุทธิ์ ไชยณรุณครับ ผมฟังการพูดพาดพิงแบบนี้ ผมว่าไม่เป็นผู้ใหญ่ ในวันที่ผมเป็นฝ่ายรัฐบาลที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เกิน5เสียง7เสียงผมไม่เคยกล่าวหาฝ่ายค้านเลยครับ ท่านเป็นคนพูดแต่ผมไม่อยากใช้คำพูดนี้ก็ขออภัยถ้าพูดแล้วทำให้ใคร เสียใจกลับไปดูที่ครับท่านบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในห้องแบบไร้ตัวตนไม่แสดงตน พวกผมเป็นฝ่ายค้านแต่ไม่ไร้ตัวตนนะครับผมนั่งนี่ผมกดให้ท่านนะครับ เราพยายามบอกสมาชิกว่ากดให้เขาเพื่อจะให้กฎหมายผ่านเพราะฉะนั้นก็อย่าได้กล่าวหาเลยครับ ได้มองข้อเท็จจริงว่าท่านพูดคำนี้มาก่อนไหมมีไหมในสภาแห่งนี้
เอาละ พอละท่านวิสุทธิ์
ว่าเป็นคนที่อยู่ในนี่แบบไร้ตัวตนผมไม่พูดนะครับคำนี้
พอละ
ผมยกตัวอย่างพรรคบางพรรคที่พูดไป อย่าใส่ร้ายคนอื่นเลยครับอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นครับ
ครับ ครับพอแล้วฮะพอแล้วขอบคุณนะ